สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ วันนี้วันหยุดนะพี่น้องคะกะเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวค่ะพระเอกมิวสิกเพิ่นบ่อยู่นะคะมื้อนี้นี่อ่าคิดอยากกินเมนูอ่า คลุกคลิกตีนไก่นะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวอ่าขั้นแรกนะกะสิบ่มีหยังมากมายหรอกค่ะพี่น้องคะทำในสิ่งที่เต็งชอบนะคะ อาจจะไม่ได้ถูกไปทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องคะนี่ก็จะมีนี่ค่ะพริกสดนะคะ กระชาย ข่าอ่อนนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็รากผักชีด้วยค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวอ่ะจะเอามาคลุกร่วมกันนะคะ ให้เป็นตัวพริกแกงอ่ะผัดให้มันคลุกคลิกหอมๆนะคะ พี่น้องนี่ ดังไฟอยู่ค่ะ ใส่เตาถ่านค่ะพี่น้องคะอยากได้แบบว่าคลาสสิกคลาสสิกบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮากะรอไฟมันโห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ไฟมันทันได้ติดนะนี่ อันดับแรกเลยค่ะ พริกสดของเฮาค่ะ อ่านะคะ นี่ แล้วก็จะตามไปด้วยนะคะ กระเทียม รากผักชีนะคะ ใส่ไปก่อนนะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ เสียงนกฮ้องอยู่เฮียนหลายหลายพี่น้อง พอมันเป็นอ่าสวนเป็น อีพ่ออีแม่เพิ่นปลูกต้นไม้ประดับหลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ หอมแดง กระชายนะคะ ข่าอ่อนค่ะ โขลกให้มัน ละเอียดเป็นเนื้อ ร่วมกัน เลยค่ะพี่น้องมันจะคอยผัดไปคลุกคลิกอร่อยนะคะ แต่ว่ารับรองเผ็ดแซ่บซ่าบ้างโอ้พี่น้อง ได้ยินเสียงอัน ถ่านข่อยแตกปะแปะปะแปะบ่ค่ะ คน หอมมากค่ะ คิดว่าน่าจะได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ระดับประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่พี่น้องโอ้ยข่อยย่างเป็น เอาฟืนบาทเดียว เอ๊ะ หน่อย บาดมาหุ่งคักแท้ สิได้ใส่บ่ละฟืนนี่พี่น้องเอ้ย หุ่งคักหุ่งแหน่ตัวนี้ เอา พอพูดพร่ำทำเพลง ในเมื่อมันหงแล้วอู้ สิรอดบ่ล่ะพี่น้องข่อยเฮ็ดนี่ ปกติก็เฮ็ดตะแกตะหน้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวกระเด็นใส่แม่หลายลูก นี่เฮ็ดแบบง่ายๆนี่ล่ะ สิได้กินบ่คะมื้อนี้ น้ำร้อนเอ้ยน้ำมันกันพี่น้องค่ะ น้ำมัน อืม มีความร้อนล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นี่ค่ะใส่นี่เลยค่ะ พริกกับเครื่องที่เฮาโขลกไป หอมคัก อืม แล้วก็นี่ค่ะ ตีนไก่นะคะที่เราต้มไว้ตอนเช้านะคะให้มันเปื่อยในพี่น้องค่ะต้มใส่ใบมะกรูดนะคะนี่เอาลงไปค่ะ โอ้ว้าว ผัดให้มัน เข้ากับบักพริกเข้าก่อนค่ะ มันค่อยแซ่บซ่านนะคะ อืมหอมมากค่ะ <laughs> น่ากินบ่พี่น้อง แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะเดี๋ยวปรุงรสก่อนนะอันนี้ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ หอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำปลานะคะ มันต้องค่อยหอมพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะซอสซีอิ๊วขาว อ่าแบบนี้ไปเลยอ่ะ ผัดให้มัน คลุกเคล้าเข้ากันก่อน บัดที่นี่พี่น้อง เอาน้ำเปล่าลงไปนะคะ นี่ ถ้วยตวงหนึ่งของเฮาเลยค่ะ แบบนี้นะ ปิดฝานะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาพี่น้อง โอ้ ปิดฝาให้น้ำมันหวดไหมค่ะ เออ ว้าว สีสันแบบสุดยอดเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ตีนไก่กำลังจะเปื่อยเข่าค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่ง เห็นหมาม้าทำไหม นี่ไงฮะ ดูเออหมาม้าทำกับข้าว เห็นไหม มาทำกับข้าวครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ <laughs> เหงื่อแตกเบิดว่ะค่ะพี่น้องคะ เล่นนี่เฮียนคนเดียว ดูหมาม้าทำกับข้าวเห็นไหม นี่ใกล้ได้กินแล้วลูก เดือดฟุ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 ดเลย ฮะ เดือดฟุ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 ดเลย ครับ หอมไหมครับ เป็นไง เป็นไงลูก เหงื่อออกหมดเลยครับเดี๋ยวหมาม่า อาบน้ำให้ใหม่ อ่ะ อ่ะ ไปไหน มันร้อน อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ หนูเล่นตรงนั้นไม่ได้ มันเผ็ดนะ มันจะแสบร้อนใส่หนูนะ ดูดูดูหมาม่าทำกับข้าวก่อน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมวิธีทำกับข้าวอ่ะ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นไหม อ่ะ ยืนดูก่อนเร็ว อ่ะ ยืนดู ยืนดู ยืนยืนยืน ยืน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 ดู นี่ดูว้ายร้อน แต่อร่อยนะ หอมมากเลย เอา เออ ไม่ใช่ยำยำมัมมัมหรอก เออ น้ำปลาครับลูก เอามานี่นะ หวดลงหรอคะพี่น้องคะ เดี๋ยวให้หวดอีกก่อนนะ โอ้ โอ้ เออ อ่ะ ให้หมาม้าครับ เอาให้หมาม้าครับ นะ อ่ะดู อ่ะยืนยืนดีกว่า อ่ะนั่งตรงนี้ดีกว่า นี่เห็นไหม เห็นไหม มาทำกับข้าว เห็นไหม เออ ยูยู
ยำ
ยำ ยำ มันเผ็ดนะนี่ มันเผ็ดนะ มันเผ็ดครับ มันเผ็ด เผ็ดมากเลย อันนี้น้ำมัน อ่ะดูหมาม่าเอานี้ให้หนูเล่นไหม อ่ะขึ้นมาตรงนี้มา ยูยู ยูครับมาตรงนี้ลูก มาเล่นนี่ อ่ะตรงนี้แล้ว ขึ้นรถมา แม่ เออกล้องกล้องวันนี้มา มาขึ้นรถขับรถปุ้นปุ้นเร็ว อะไรเร็ว มาขับปุ้นปุ้นเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว เนี่ยปุ้นปุ้น ปุ้นปุ้นแล้วปุ้นปุ้นโชว์เลยลูก เออ เอออ่ะปุ้นปุ้นเลย ครับปุ้นปุ้นครับลูกอุ้ย ข่อยหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย น่ากินมากเริ่มละเริ่มหวดละอ่ะขึ้นแล้วอู้เก่งจังเลย อืมบึ้นบึ้นบึ้น ว้าว อ้าว ขับรถทำไมเอาขาลงมาอีกข้างหนึ่งล่ะเฮ้ย นะสวัสดีค่ะเร็ว อ่ะบึ้นบึ้นเออสวัสดีครับยกมือสูงแต่เนาะสวัสดีครับ ยื้อ อุ้ย อันท่านกระเด็นใส่ข่อยพี่น้องอย่าไปไกลนะครับยูยูลูกแม่ เออพี่น้องนี่แหละค่ะโอ้ ควันแบบเยอะมากเลย ลูซี่อย่าเฮ็ดน้อง หวดเขาคักแล้วพี่น้อง ขออีกนิดนึงนะ เออขึ้นไปขึ้นขับรถให้มาม่าเลย อืม ครับผม เดี๋ยวขอใส่กระชายที่ซอยไว้ก่อนค่ะ นี่ มานี่ครับมานี่ครับยูยูมาเล่นกับนี่แล้ว มาเล่นรถแล้วลูก มาเล่นรถดีกว่าไป เออเล่นรถดีกว่าเอออุ้ยอุ้ย เอามาอุ้มใหม่ก่อน อ่ะจ้ะอ่ะจ้ะจ้ะ เย้เย้เย้ เย้เย้เย้ ฮะ เย้เย้เย้ อย่าไปใกล้พี่ลูซี่พี่ลูซี่ก็ไม่น่ารัก สากมันหนักลูกเขาทำอย่างนี้นี่อ่ะลองทำดู ขยับมาใกล้ๆอยากทำอ่ะมันเผ็ดนะ เอออันนั้นน้ำตาลลูกอย่าทำของหมามา เออ ว้าว ใกล้แล้ว น่ากินมากเลยค่ะ หวดแล้วค่ะพี่น้อง อืม แล้วก็เราตบท้ายด้วยนี้นะคะ ผักหอมป้อม ผักใบเลื่อยแล้วก็พริกนะคะ นี่ค่ะ เซตเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องแบบนี้เลยค่ะนี่เห็นไหม น่ากินมากๆเลย น่ากินมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะเนี่ย คลุกคลิกตีนไก่นะคะ เผ็ดๆเลยค่ะ